สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ Channel Gadget DeeDee คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการใช้งาน Font ไทยกับ Office 365 ใน Galaxy Tab S6 นะครับ ผมได้เคยปล่อยคลิปไปนะครับ แนะนำถึงวิธีการใช้งาน Office 365 ใน Samsung Galaxy Tab ไม่ว่าจะเป็น Tab S6 Tab S4 หรือ Tab S3 รวมถึงอาจจะเป็น Galaxy Note นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Note 8 Note 9 Note 10 หรือ Note 10 Plus นะครับ หลังจากที่ได้โพสต์คลิปนั้นไปก็มีผู้ชมทางบ้านถามมาว่าถ้าเกิดอยากจะใช้ Font ไทยอย่างเช่นไทยสารบัญเนี่ยกับ Office 365 ใน Tab S6 จะใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ผมได้ทดลองหาวิธีการมาพักหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีคำตอบมาดูพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูเทคนิคต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเราไม่สามารถที่จะดาวน์โหลด Font ไทย แล้วก็ Copy ลงใน Tab S6 เหมือนที่เราทำใน Windows PC นะครับ เราไม่สามารถทำได้ การที่จะใช้ Font ไทยในAndroid Tablet นะครับ อย่างเช่น Tab S6 Tab S4 Tab S3 หรือแม้แต่ Note 10 Note 10 Plus Note 9 หรือ Note 8 เนี่ยต้องบอกว่ามันยุ่งยากซับซ้อนมาก แล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะใช้งานได้ด้วยซ้ำไปนะครับ งั้นมาดูเทคนิคที่ผมจะสอน แล้วดูว่าใช้งานได้หรือไม่นะครับ คราวนี้อุปกรณ์ที่ต้องใช้งานมีอะไรบ้าง หนึ่งเราต้องการใช้ Microsoft Office บน Windows นะครับ นั้นไม่ว่าจะมีเครื่อง Desktop หรือเครื่อง Laptop นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ 2 เราต้องมี Cloud Storage นะครับ อาจจะเป็นOneDrive นะครับ อาจจะเป็นDropbox นะครับ เป็น Cloud Storage ที่เราสามารถจะเซฟไฟล์จาก Windows เราลงไปไว้ในนั้นได้นะครับ แล้วก็ 3 แน่นอนคือต้องมี Galaxy Tab S6 งั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้า Windows Desktop นะครับ ก็เข้าไปที่ไฟล์สมมติ Word นะครับ Word 2016 แล้วก็ให้สร้าง document ขึ้นมา สมมุติว่าผมจะพิมพ์คำว่า ทดลองนะครับ ทดลองใช้ Font ไทยใน Tab S6 ครับเอาเลือกตัวใหญ่เลย ขยายเป็นไซส์ 20 นะครับ ผมจะเลือกเป็น Font เป็นนะครับ ผมลงไทยสารบัญไว้ นี่นะครับ ไทยสารบัญนะครับเนี่ยเป็น Font ไทยสารบัญ อันนี้ก็หลังจากที่ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะเซฟ ลงใน Cloud Storage นะครับ ผมอย่างที่บอกว่าผมใช้ OneDrive เอกสารแล้วก็เซฟไฟล์ชื่อทดลองใช้ Font ไทยใน Tab S6 นะครับ นี่เป็น Microsoft Word นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอาเป็น PowerPoint อีกตัวหนึ่ง ผมจะพิมพ์ว่าทดลอง ใช้ Font ไทย ใน Tab S6 นะครับ โอเค นี่ก็ เปลี่ยน Font เลื่อนมาที่ไทยสารบัญนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เซฟ ใน คลาวของผมนะครับ คือ เอกสารนะครับ เป็นทดลองใช้ Font ไทยใน Tab S6 เป็น PowerPoint เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิดไฟล์นี้ ใน Galaxy Tab S6 แล้วมาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถใช้ Font ไทยสารบัญใน Tab S6 ได้ไหม
ตอนนี้นะครับกลับมาที่ หน้าจอ Tab S6 นะครับ ผมจะเข้าไป เปิดไฟล์ที่ผมเซฟไว้เมื่อกี้ ผมเข้าไปที่นี่ครับ OneDrive นะครับ เป็นคลาวของผมเข้าไปที่เอกสาร เห็นไหมครับ ไฟล์ที่ผมสร้างในWindows PC ตอนนี้มาอยู่ในคลาวของผม ขอเปิดไฟล์ Word ก่อนแล้วกันนะครับ พอเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ มันจะยังไม่ใช้ Office 365 เปิด อันนี้เหมือนมันจะใช้ Built-in App ของ OneDrive ในการเปิด ผมจะคลิกที่ทางด้านขวานะครับปุ๊บ ตอนนี้ก็เข้าไป เปิดด้วย Microsoft Word ดูนะครับ ขอเลื่อนมา นี้ผมเลือก ไฮไลท์ตัวนี้นะครับ แล้วผมมาดูที่ เปลี่ยนเป็นไซส์ 20 นะครับ ตอนนี้นะครับผมถือว่าผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ชื่อ Cordia New นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Cordia New นะครับ ผมจะลอง เนี่ยเลือก ก็ดูนะครับไปที่ฟอนต์ ผมจะเลื่อนลงมาด้านล่าง ดูหาคำว่าไทยสารบัญ นี่ไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะมี Font ไทย TH สารบัญ PSK แล้วก็เนี่ยครับ ลงมาให้ใน Word เลย ผมก็เลือกปุ๊บ นี่ครับเนี่ยก็ เป็นการใช้งาน Word นะครับ สรุปว่าสามารถจะเอา Font ไทยสารบัญมาใช้ใน Microsoft Word ได้ นะครับ แล้วผมก็เซฟลงใน Save As กันนะครับ ลงใน Device ลงในดาวน์โหลด แล้วก็เซฟ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาเปิดอีกไฟล์หนึ่งเป็น PowerPoint ที่บอกพอเปิดครั้งแรกนะครับ เปิดจาก OneDrive นี่มันจะใช้ built-in app ของ OneDrive เปิดขึ้นมา เราต้องไปดูไอคอนทางด้านขวา มันจะมีไอคอนขึ้นมาเป็น PowerPoint ของ Office 365 นะครับ ผมเข้าไปเปิด ก็เลือก PowerPoint ไป เห็นไหมครับ นี้เปิด PowerPoint ขึ้นมาแล้ว เอา S Pen ไปเลือก ครับ ผมจะลองเปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะครับ เห็นไหมมันขึ้นเป็นไทยสารบัญเลยเห็นไหมครับ ผมลองเปลี่ยนเป็น อังสนา UPC นะครับ ผมจะเลือกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลองไปดูนะครับ ผมจะ scroll down ลงมาเลื่อนลงมา ไปที่คำว่าไทยสารบัญ เห็นไหมครับ มี TH สารบัญ PSK ครับ ก็เลือก แค่นี้ครับ ก็ แล้วก็เซฟไฟล์นะครับ Save as ลงใน device แล้วแต่นะครับจะเซฟที่ไหนก็ได้ ผมเซฟไว้ในนี้ แล้วก็เซฟ แค่นี้นะครับ เพราะนั้น จะเห็นไหมครับว่า ผมทำสร้างไฟล์ใน Windows PC ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก Font ไทยสารบัญ คือต้องบอกว่าใน PC เราก็ต้องมี Font ไทยตัวที่เราต้องการด้วยนะครับ พอเซตเป็น Font นั้นเสร็จปุ๊บเซฟเอามาลงในคลาวด์ ไม่ว่าจะเป็น OneDrive นะครับ เป็น Dropbox หรืออื่นๆที่เป็น Cloud Storage แล้วก็ใช้ Galaxy Tab S6 เปิด ไฟล์นั้นจากคลาวด์ของเราขึ้นมา Font ที่เราใช้งานใน Windows PC นะครับ มันจะเอามาลงให้ในไฟล์ตัวนั้นเลยโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปก๊อป Font มาลงให้มัน วุ่นวายยุ่งยากนะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคที่ผม ทดลองแล้วก็เอามาแชร์ให้ดูกันนะครับ ก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่อยากใช้ Font ไทยลองทำตามคลิปผมดูนะครับ ได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยฝาก Comment ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วยังไงก็ฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วยนะครับ แล้วผมจะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ